คำเตือนจากคุณหมอเกี่ยวกับการกินไข่แบบผิดวิธีทุกวัน ซึ่งอาจทำให้ไตพังไม่รู้ตัว หลักๆ มีข้อควรระวังดังนี้ การปรุงรสไข่ด้วยความเค็มจัด เช่นใช้ซอส ซีอิ๊ว หรือน้ำปลาเยอะ ทำให้โซเดียมสูง ร่างกายกักเก็บน้ำและความดันโลหิตเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ไตทำงานหนักและเสี่ยงไตวาย ใช้น้ำมันเยอะในเมนูไข่ทอด เช่นไข่ดาว ไข่เจียว ไขมันสูง ทำให้ไขมันสะสมในเส้นเลือดไต ลดการไหลเวียนเลือด ส่งผลให้ไตเสื่อมเร็ว การกินไข่มากเกินไป ทำให้ไตต้องทำงานหนักกรองของเสียจากโปรตีน โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัว ควรกินไข่ในปริมาณเหมาะสม เช่น ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น หรือไข่ลวกที่ไข่ขาวสุกจะปลอดภัยกว่า สรุปคือไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่การกินไข่แบบปรุงรสเค็มจัด ใช้น้ำมันมาก หรือกินไข่มากเกินไป อาจทำให้ไตเสื่อมเร็ว ควรลดเค็ม ลดมัน และควบคุมปริมาณการบริโภคเพื่อสุขภาพไตที่ดี